สวัสดีครับพี่น้อง อามาคลิปนี้ขอถามความเห็นพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวผมพามาเบิ่งรอยไถครับ บางคนก็บอกว่าไถลึก บางคนบอกว่าพอดีแล้วว่าซั่น สรุปเนี่ยส่วนมากเอา ผมขอเป็นโดยรวมนะ คำตอบโดยรวมของพี่น้องที่พี่น้องไปไถเนี่ย หรือพี่น้องชาวนาของเฮาเนี่ย ว่ารอยไถมันลึกบ่ส่ำนี้ เอา นี่ครับ ประมาณเนี่ย ความสูงนะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือผมครับพี่น้อง ความสูงมันเนี่ยประมาณหนึ่งฝ่ามือผม พี่น้องว่าลึกบ่ คอมเมนต์เข้ามา ตอบเข้ามาให้แหน่ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ จากข้อมือผมนี่นะ หนึ่งฝ่ามือผมเนี่ย เห็นบ่ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ความสูงมันน่ะ ลึกบ่พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาเนี่ย พี่น้องขับรถไถก็ดี พี่น้องชาวนาเฮาก็ดีครับ คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆ เด้อครับพี่น้อง ผมอยากอ่านคือกัน เพราะว่าบางคนนะ บางพื้นที่ผมว่ามันบ่คือกันอยู่แล้วล่ะ มันก็แล้วแต่คนมักคือกันนะ แต่ผมอยากรู้ว่า ความลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือผมเนี่ย มันอันนี้บ่นะ ก็สิว่าเอาหนึ่งฝ่ามือ หนึ่งฝ่ามือของแต่ละคนบ่คือกันอีกละ ก็ตีเป็นเกือบ 10 กว่าเซนนะพี่น้อง เกือบ 20 เซนนะ บ่เกิน 15 ดอกพี่น้อง ลึกบ่พี่น้องว่า ผมก็อยากเอามาลองปรับใส่นะครับ ให้มันเข้ากัน แบบคือบ่ลึกเกินจนเกินไป บ่อันนั้นจนเกินไปนะ อยากฟังความเห็นของพี่น้องครับ คอมเมนต์เข้ามาแหน่เด้อ ตอนนี้ก็กำลังไถอยู่ครับ ไถใกล้สิแล้วแล้วครับ แปลงนี้
เบิ่งเด้อ ถ้ารถเขา
เอาคอมเมนต์กันเข้ามาบอกครับ เพราะว่าผมไปไถนี่แหละ ไถความลึกประมาณส่ำนี้แหละ ห่าลางคนก็บอกว่ามันลึก ห่าลางคนก็บอกว่ามันตื้นแหม ก็บ่รู้ว่ามันจั่งใดกันแน่ คนเฮานี่แหม แล้วก็อีกอย่างเด้ มันสิมีแบบ เวลาเฮาไปไถเนี่ย อ่ะ มันเลิกเด้อ พอเฮายกให้เนี่ย บอกมันตื้นโพดว่าซั่น ห่วย จนสูนพู้นละ ห่าลางเทื่อแหม คือจั่งแบบ เฮาก็พยายามแบบเฮ็ดให้มันถืกใจนั่นล่ะ ว่า อ่ะ คันมันเลิกก็ยกขึ้นให้ พอยกขึ้นแล้ว ว่ามันสูงโพด เพิ่นว่า พอเอากะให้มันพอดี บ่น่าเกลียดจนเกินไปก็ เดี๋ยวก็สูง เดี๋ยวก็ต่ำอยู่หั่น ห่วย ห่าลางเทื่ออยากเอามันจักบาทพู้นละ <laughs> ก็เว้าเม้ามอยขำขันกันไปครับพี่น้อง อย่าซีเรียสเด้อ เอามาคลิปนี้ จุดประสงค์ก็คืออยากต้องการฟังความคิดเห็นนะครับของพี่น้อง คนเฮาเนี่ย มันมีหลายประเภทเนาะ บางประเภทก็ง่าย บางประเภทก็ติหลายจั่งซั้นจั่งซี้ พี่น้อง ผมว่าพี่น้องต้องเจอคือกันล่ะ ไปหม่องนั่นหม่องนี่ ไถหม่องนั่นหม่องนี่เนี่ย เอาแล้วบาดนี้ คนก็ว่า เออ นี่ละ ได้การ ได้การ ว่าซั่น บางหม่องก็ อ่ะ ปรับนั่นปรับนี่อีกแน่ ว่าซั่น เอาอยู่หั่นล่ะ โอ้ย อดเอาแล้ว อยากได้เงินเขาเนาะ หามันเกินอีหลีก็ ห่วย แล้วแต่ทางไผทางมันเด้อ ว่าจั่งซี้ <laughs> เจอกันครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ใกล้สิแล้วแล้ว เดี๋ยวผมไปเตรียมอันนี้ก่อน กินน้ำกินใน เตรียมสิไถแปลงต่อไปนะ หรือว่าอาจสิให้ลาวไถก่อนก็ได้นะ อาจจะไปงานอื่นจั่งไถก็ได้ครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม